ต่างชาตินี่เหรอ
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
อ๋อ
ใน YouTube เขาเป็นอีกธงอะ
อ๋อแต่ชื่อนี้เหรอ
แต่ธงเมื่อก่อนเขาเคยใช้ธงนี้ไงผมก็เลยจำเขาได้ ดูเขาบ่อยเหมือนกัน แต่ไม่รู้
เบอร์สี่อะเหรอ
ใช่ ใช่ครับ
อืม
Excellent work.
<laughs> เขารู้เรื่องด้วยนะ
เขาคือใครเหรอ
เพื่อนลองไป search ช่องตามนี้เลยครับตามชื่อเขาเลย
KelVinl นะ
ใช่KelVinl
อืมโอเค นี่ฮาวเพื่อนเฮ้ย
นี่มา
<laughs>
โหเขาลงประจันหน้าเลย บ้านบวก อย่านะ บ้านคู่สิเขาลงบ้านคู่ฮะเต็มเลย ตีหนึ่ง เฮ้ย กี่คนเนี่ย เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยปืนหายปืนหาย
อย่า เข้ามานะ เรามีปืน ระวังนะโอ้เขามี M4 ปืน โอเควันนี้กู ได้เกาะแล้วเขาคนไทยเหรอฮะ เดผสมลูกครึ่ง
ผม ไม่แน่ใจอ่ะแต่เขาชอบพูดอังกฤษ
เขาว่าคนไทย
หลอกคนไทยอ่ะ
อ๋อ
ครึ่งพีครึ่งคน ครึ่งปีครึ่งคน
<laughs>
<laughs> ผมว่า ผมว่าใช่ละ
ในอะไรครึ่งคนนะ เขาอยู่ตึกนี้แล้วอะเขาคุมโซน
ยังไม่มีกล่อง
ไป ยิงด้วยสิเอาเขายิงกันเอง โอ้ยน็อกหนึ่งอ้าหัวเกือบหาย อุ้ยเกือบน็อกสองเกือบน็อกสอง เจ็บมากตัวบ้าน เนี่ย
Watch out!
เจ็บมากเลยเหรอ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย โอ้โหนิดเดียวเองอ่ะ เมื่อกี้ถ้าเลือดผมเต็ม นายหัวหลุดแน่ เวกเตอร์ก็ยิงมันเหมือนกันนะครับเนี่ย
มันอยู่ชั้นสองอ่ะ
พันเป็นมัมมี่แล้วผม อ้าว โอ้เขาอยู่ชั้นสอง คุยใหญ่เลย โอ้เขา อยู่บนนี้
Watch out!
มาผมแล้ว
น็อกน็อกน็อก
โอ้ระเบิดใครเนี่ย อ้ายอุ้ย โอ้บายบายเพื่อน
เฮ้ย
ผมยิงเขาเจ็บละ
แล้วแล้ว
ล่างยังครับ
มาละมาละ KelVinl ตัวพอไปแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยเมื่อกี้เขากระโดดจากพนมผมเลยเมื่อกี้
เฮ้ยง่วงเหรอ
ไม่มียาด้วย
เมื่อกี้มัน
พลาดอะพลาด
<laughs>
อ๋อโอเค
งงเฉย
ไม่มียาเลย แน่ เก่งซะด้วย
เมื่อกี้ชื่อมันอยู่กับเพื่อนอะนึกว่าเพื่อนก็เลยไม่ได้มีด้วย
โอ้ยแบนเนต20กว่าอัน เป็นมัมมี่แน่ตานี้
ผมมี40อ่ะ
<laughs> จบแล้ว
ลมดีจากไหนวะไอคนเนี้ย
แล้วคุณ KelVinl นี่รูปปกเป็นยังไงครับเนี่ย จะได้หาถูก อาจจะมีคนชื่อเหมือนอะไรอย่างนี้
ครับกอดอกเนี่ย
อืม
อุ้ย
เอาแล้วไม่นะ KelVinl
หมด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 
ผมมา
โอ้ยไปไม่ทัน
ยิงเควินผม
อุ้ย
ทักปุ๊บทักปุ๊บล่วงปั๊บ
ไม่มีก่อนเลยอะ
ขวา แล้วไงมีคนโง่เป็นเพื่อนแล้ว
ง่วงจัด
ขวาขวายิงขวายิงฮะในตรงนี้เมืองนี้เลย
นะคะไม่มีเกาะครับ
ผมดูฮะ อุ้ยมีบนเขาด้วย เฮ้ยไอเนี่ย
ว่าเขาไหนอะ
อู้รัวมาก
เอา บอทยิงเรือ
โตกกระจายหมดเลยโอ้โหจะดักเขาจบละ บอดมาเปิดจุ๊บ
มาแล้วข้างหน้าข้างหน้า
นั่นไง ส่วนมากชอบวิ่งเขากัน ไม่นะไปอยู่กับเพื่อนดีกว่าเพื่อนยิงกันเยอะเลย โอ้
ไหนอะผมยังไม่เห็นเลย อ๋อ
<laughs>
อ๋ออยู่ข้างนี้
กี้ก็ไม่เห็นได้ยินแต่เสียงเหมือนกัน
เฮ้ยมันคันมาหินเนี่ยครับ
ลองลดเอฟเฟกต์แสงดูฮะมันอาจจะลดตรงนี้ได้ รีบไปเกิน เฮ้ยเขามีระเบิดขอบคุณครับหาระเบิดเดี๋ยวผมดิ
เอาคนเก็บเลย เก็บบอร์ดดีกว่า <laughs> เฮ้ยคนหรือบอท ต้องโน้นมีแฟน นะ
โอเคฮะ
มีสโมองเหรอเพื่อนขอหยิบหน่อยได้ไหมขอจับนิดนึง
อืมเอาไว้ KelVinl ต่อยเราทำไม เรามีมังคุดให้เอาไหม
เรารักนายนะเราถึงต่อยนาย รู้เปล่า
อ๋อ เสร็จแล้ว อืม ว้ายน้องบอดไม่มาห้าเลยเอ้ยโอ้โห น้องบอดมาครบเลย ไว้พี่
ผมไม่มีสโมกให้อ่ะ
ไม่เป็นไรอะจับตรงนี้ได้อยู่ ก็ระวังนะ อ้า อ้า โอ้น้ำมือตาบัว ตายไปเนี่ย
Bring up voice chat. Enemies ahead.
ผู้รับการกระทำทุกอย่าง
ผมลากนะ
เยี่ยมเลย
หินก้อนหน้านะหินก้อนหน้าเสื้อขาว
โอเค
โอเคครับผม
ตรงนี้
Enemies ahead.
ก้อนนะก้อนขวา
มีฟ้าไฟดักด้วย
ไปด้วย ยิงซะตัวพุนทั้งตัวเลยโหแดงแจ๋หมดแล้วนะ ออก
มันไปแล้วเหรอ
อืม
เฮ้ย เอ้า
อือหือ
มาตรงนี้ครับ
ไม่นะเพื่อนเขากำลังโดนซ้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเบลละจะตาย
เออ
เอ้ย
เกือบไม่รอด
ยังไง
อ่า หมดแล้วเหรอ
จริงวันนี้
นะไม่ได้ทำอะไรเลย
หมดยังอ่ะ
ยังนะยังมันน็อกมันน็อก
ไม่มีสม เฮ้ย
เฮ้ย
เอาแล้ว พลังแห่งมือที่สาม
นี่ไงเพื่อนเขาของจริง เพื่อนเขาของจริงมาแล้ว
เฮ้ยสามชาว่ะ เอาเรื่อง เฮ้ยระวังโดนตี airdrop ยิงนะหลังเรา <laughs> ยิงซอนอย่างงี้ โดน
อยู่ตรงไหนอ่ะ
Enemies ahead!
ให้ ทำ damage สักนิดก็ยังดี ตานี้เฉามาก เฮ้ยใครเดินมาข้างหลังเนี่ย
โอ้สวยเลย
เฮ้ย โอ้โหเดินมาซะน่ากลัวเลยคนนี้
ไอ้ที่นี้
เฮ้ย
มัน
โอ้ยทำไมเราอยู่กลางดงเนี่ย
บนเขา เอ
โอ้
หายแล้ว
อ
การลงตรีน
เรา
ผมโดนตีไหนอีกก็
แซนด์วิช
เล่นนะ
ไม่รู้
แซนด์วิชอีกแล้ว แซนด์วิชอีกแล้ว
Enemies ahead!
มีหินตรงนี้นะฮะชุดดำ
Marked a location.
เฮ้ยเขาวิ่งขวาแล้ว ทำไมเดินอย่างนั้นนะ เดินตุ๊กติ๊กยัง
Enemies ahead!
เขาอยู่ตรง นี้นะเขาเดินน่ารักมากเลยเมื่อกี้เนี่ย
Watch out!
เดินน่ารักเลยเหรอเดินยังไงล่ะ
<laughs> เดินแบบชิวๆเลยฮะ อุ้ยเอดับ
เฮ้ย AW
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยเฉียวเลยรู้สึกอะไรเสียวๆที่หัว
ตกใจนะ ตกใจนะน่ะ
รู้สึกวูบๆเมื่อกี้เกือบแล้ว ก็เดินแบบ เดินไปน้องบอทไง วิธีต้องวิ่งไง เฮ้ย
อุ้ย
ระวัง AW นะนั่นไง
อุ้ยอุ้ยเกาะผมหาย เกาะผมหายเลยโอ้
<laughs> เดี๋ยวเป็นคนบู
มีเกาะสองเนี่ย
ไม่เห็นมันเลยอ่ะ
ระวังอันตราย ชุดดำไปเข้าวงก่อน
ไม่เห็นเหมือนกัน
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเข้าหมู่บ้านก่อนดีกว่า
โอ้โหสะดุ้งเลย
ไม่นะ KelVinl
สะดุ้งเลย มันอยู่ข้างบนครับ
Enemies ahead!
ไปตาม โอ้โหกูจะจับไงวะเนี่ย
ปล่อยผมเลยก็ได้ไม่เป็นไร
เฮ้ย เรารักนาย
ไม่เป็นไรครับ เฮ้ยจริงเหรอมาดิ
ใช่
มาดิแล้ว
เรารักนายมาก
เร็วถ้านายไม่ตายก่อนนะ หน้ามืดแล้วเนี่ยเราหน้ามืดแล้ว
ยังไงไม่ตาย
โอ้โห
เฮ้ยสุดยอด
นี่ เห็น <laughs> โอ้ย AW เอาไว้เนี่ยอย่านะหมุนหัวก่อน
โหหน้ามืดเลย
เราล็อกให้อยู่
สะบัด
ล็อกให้อยู่
มีใครมีสโมกไหม
สะบัด ไม่มีสโมกเลยครับ เห็นไหมเรารักนายมาก
ขอบคุณครับ
เอาไป
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเลยผมมีอยู่
ผมให้ฮะ
เฮ้ยมันโดนหลังเข้า
แก๊สยา
มันโดนหลังเข้านะ
ใช่ใช่ใช่เพื่อนเพื่อนถอยมาเข้าวงก่อนได้นะ
เอา
เรา
<laughs> ชอบอ่ะตีนี้ ตีตะวันเข่าระวังนะ
อยากลอยจังไปลอยกัน
ยังไม่ตาย
ไป ผมไปด้วย
กลัวจังเลยขอเข้าบ้านก่อนได้ไหม
อุ้ย โอ้โหประทัด
อุ้ย
วันตรุษจีน
มัน
จอมันมืดมากเลย
น่าลอยจริง
<laughs> กี่คนนะเนี่ยเยอะมาก
Watch out!
ตรงนี้เลย เมื่อกี้เหมือนมีตัว QBU ตรงนี้นะฮะนะ
Marked a location.
ตัวหลังที่ยิง
ๆมีตัวหนึ่งตรงนี้นะ
เบอร์ 4 ยังไม่ตายนะนะ
Watch out!
ใช่แล้ว
เออไม่ได้ละเลิก หนีกัน
เรารอดักวง
กำ
เอาไหมนะ เฮ้ยเรารับเอง
ไปไปไป อุ้ย
จับเลยฮะ มันจะเป็น
อุ้ย หมวกเกาะหายหมดเลยอะ
เขาเรียกว่าอะไรนะตัว Overwatch เนี่ย ไอตัวที่มันเอาไอ้ไม้กระทาไล่หิวเข้าไปทั่วชื่อว่าอะไรนะ มันจะเป็นอะไรนะ
จำไม่ได้แล้ว
นานมาก ไม่ได้แตะเลยเฮ้ยอยู่วันนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Watch out!
โอ้โห ว้าว
กำ
<laughs>
วิ่งเลยใช่ไหมเบอร์3
มาแล้ว แป๊บนึง
ผม
เดี๋ยวผม
อุ้ยนี่ double kill เลยนะเนี่ยอุ้ย
อุ้ยโอ้โหเอดับ
อุ้ย
นั่นอุ้ย AW
เฮ้ยเกินไปปะวะ
หายละ
ผมพลาดเมื่อกี้เนี่ยผมเผลอไปจ้าเอ๋เขาเต็มหน้าเลย
ผมยิงมันล่วงไปหนึ่ง
ไม่มีสโมกเหรอคะมีสโมกไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ
นี่เขากำลังมาซ้ายนะ ผมขอปั๊มยาแป๊บนึง
เออทางซ้ายทางขวาเลย
โอ้
เอาเลยปั๊มเลยปั๊มเลย
เรา
เฮ้ยเดี๋ยวชุบเบอร์ซี่กัน
ต้องแยกออก
เราจับใครก่อน
ซีไหลเบอร์ซี่ไหล
เบอร์สี่เบอร์เอ้ยระวังซ้ายนะซ้ายกำลังมาแล้ว
มันมาแล้ว ขวาก็มา
เอ้ยขวามาขวามา
ขวาก็มาซ้ายก็มีโอ้โหกลางหินน้อยคอยรัก
อะไรนะหินน้อยคอยรัก <laughs> คืออะไรครับ
<laughs> เราอยู่ตรงนี้ก็หมดเลย
มันวิ่งข้าม
เขาไม่ระเบิดมาด้วยนะเนี่ย
น็อกครับน็อกน็อกน็อกตัว
สวย
สวย
วิ่งข้ามมา
อุ้ยหลังหลัง
เฮ้ยตัวหลังไอ้
โอ้โห ผม
อะไรครับเนี่ย
หมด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 
เออ
หมดหมดหมด
มันอ้อมมาอย่างนี้เลยเหรอ
หินน้อย
พี่น้อยคอยรัก
หินน้อย
<laughs> โอ้ยเกาะแตกบวกไปหมดแล้วโอ้ย
คือเราล้มกันคน
โอ้ยโอ้ยโดนเฮ้ย
เฮ้ยอะไรโดนอะไรโดนไฟใค
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาไฟเอา
ร ไฟใครไฟ เอา หล่นแล้วหล่นแล้ว
ผมปาไปนานแล้วล่ะ อะไรไง
เราล้มคนละกี่สิบรอบวะเนี่ย
<laughs> โอ้ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยจ้า เป็นเป้ายิงชั้นดีเลยนะผม
คือถ้าเกิดผมร่วงอีกรอบนี่คือผมไปแล้ว ผมชุบผมไม่ได้แล้วแหละ
<laughs> โอ้ยบนเขา เฮ้ยได้
เฮ้ย
เราจะอยู่กับนาย
นายต้องไปล้างแค้นตอนนั้นให้เราอ่ะมันตุยหลังเราอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยมีตัวใกล้โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
ยิงกูอีกแล้ว รักกันจริงๆเลย
เฮ้ยยิง เฮ้ยยิงเพื่อนเราเหรอโอ้โหเป็นไงล่ะ
<laughs> โอ้ย น่าจะมืดทุกทีที่ก้าวเดิน อะไรครับเนี่ย
ทำไมมันโล่งจังครับเนี่ย
ไม่อยู่ตรงไหนอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยโอ้โห
เอ้ยมัน
ทำไมชอบทำให้เราตกใจเนี่ยพวกมันเนี่ยสมองนี่ option ไม่มีเลย
ผมก็ต้องเข้าไปเลย
ก็ สุดยอดไปเลยเดี๋ยวผม cover ให้มา เข้าไปเลยครับ มาเลยยิงผม อุ้ย airdrop อยู่ด้านหลังเฮ้ยคนป่ะน่ะ ไม่ใช่
ช่วยด้วยช่วยด้วยล็อกให้หน่อยครับ
ครับผม
เฮ้ยล็อกให้แล้วเขายิงผมอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง
โอ้โหวงไปทางซ้าย
โอ้โหวงไว้กับเขาอีกโอ้โหรักครับ อะไรครับเนี่ย
ไปเลย
หนึ่งสองสาม สามคน เฮ้ยเอายิงกันเองเอาเหลือสอง
ไอ้อยู่ฝั่งนู้น
อ๋อเขายิงกันเอง
เนาะ
ยิงตรงไหนเหรอ
ได้ทำประโยชน์แล้ว
อ๋อทางซ้ายใช่ปะ
เยี่ยม ใช่ใช่ใช่เขานอนอยู่เป็นงูเป็นงูงู
Watch out!
สุด
ทะเล
ติดกันมาก
อุ้ย
เฮ้ยตัว
เอา
อุ้ย
ขวา ตายเออ
สวย
ไม่นะเบอร์สามไปด้วย
เอาเบอร์สามไปทำไมเนี่ย
มันลากไปด้วยเหรอ
<laughs> โอ้โห ตัวไหลกันชนะเลย แม่
เอา
ไม่นะเบอร์สามเดี๋ยวเราทำพิธีให้
บูชายันบูชายัน
<laughs> เต้นหนึ่งตะบันไหลหนึ่งจังหวะ